ครับ ก็ลุงก็ไม่มีอะไรมากหรอกลุงมาทำงานที่นี่เล่าประวัตินิดหน่อย มาตั้งแต่วันที่1 สิงหาคม 2523 ใครเกิดแล้วมั้ง ไม่มีใครเกิด <laughs> ก็อยู่มาจน แต่ที่จริงอ่ะจะเล่าประวัติย้อนไปสักนิดนึงก็คือลุงเนี่ยที่จริงก็จบชั้นป .4 สมัยก่อนเรียน โรงเรียนประถมโรงเรียน วัดอ่ะ ลุงมาบวช จบป .4 มาก็ไม่ได้เรียนต่อ มาบวชเรียนศึกษาผู้ใหญ่ จบป .3 ไปเรียนภาคปกติที่ จังหวัดเพชรบุรีม.ศึก ไปเข้า มหาวิทยาลัยรามคำแหง เรียนกฎหมายอยู่ได้ประมาณสัก3 ปี 70 กว่าหน่วย กฎหมายจะจบก็ ทั้งหมดก็คือ144 หน่วยแต่ลุงก็เรียนได้ครึ่งเดียว มีภาระทางบ้าน ไม่มี สตางค์จะไปเรียน ปัญหามันก็มีจนอยู่มาอีกจน29 พ.ศ. 29มันถ้าจำไม่ผิดนะ ลุงก็ไปเข้าเรียนใหม่เพราะตั้งใจไว้แล้วว่า จะเรียนไว้ ให้ลูกๆและหลานดูสักหน่อยซิว่าเราก็มีความสามารถเรียนจบปริญญาตรีได้เหมือนกัน ลุงก็ไปเรียนที่ สุโขทัยธรรมาธิราช แต่คณะไม่ได้ไปเรียนด้านกฎหมายอีกแล้วไปเรียนคณะคหกรรมศาสตร์ คือเรื่องกิน เรื่องอาหารที่เรากินกันทุกวันทานกันทุกวันนี่แหละ เพื่อ เอามาใช้กับชีวิตตัวเราเองเพราะว่า มาคิดทบทวนดูแล้วลุงเรียนกฎหมายมาสมมติว่าจบกฎหมายมันก็ต้องเป็นนักเลงเป็นนักคุยข่มคนอื่นเพราะว่าถ้ารู้มากมันก็ไม่ค่อยดี พวกหนูก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ จบมาแล้วลุงก็ไม่รู้จะไปไหนอายุมันก็มาก ก็อยู่กับโรงเรียนนี้มาจนถึงทุกวันนี้จนถึงวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหนูๆที่ เรียนหนังสืออยู่เนี่ยขอให้ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครู รักเพื่อนอย่ารังแกกัน ตั้งใจเรียน เพื่อเป็นอนาคตของหนูๆเองทุกๆคนนะครับ อนาคตยังไงอนาคตหนูถ้าเรียนเก่งเรียนจบเรียนได้ปริญญาตรีเรียนได้ม.6 หนูก็มีงานทำ มีเงินใช้ นะครับตั้งใจเรียนกัน ตั้งรักใจรักการเรียนให้ดีที่สุดเพราะว่าหนูมีโอกาสแล้ว อย่างลุงอะมันก็หมดโอกาสถึงเรียนจบปริญญาตรีมาอายุก็มากมาก็ไปตั้ง40อย่างเงี้ยลุงก็ไม่รู้จะไปไหนถูก บริษัททุกวันนี้เขารับแค่35 ปี สูงสุด นะครับบริษัทเปิดรับอายุเพียง35 ปี เพราะฉะนั้นหนูก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ เชื่อฟังคุณครู เชื่อฟังพ่อแม่ เคารพ คุณครูทุกๆคนเชื่อฟังคุณครู ก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> แล้วก็ขอให้หนูทุกคนนะครับขออวยพรให้ หนูจงมีแต่ความสุข คิด ทำในสิ่งที่ดีๆ ให้เป็นที่รักของพ่อแม่เป็นที่รักของคุณครู นะครับแล้วก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโรงเรียนก็พอละไม่ต้องไปถึงหลวงพ่อหลวงพ่อแกคงปวดหัว นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเรียนนี้ก็มีพระพุทธรูป แล้วก็มี สิ่งต่างๆต้นโพอะไรต่ออะไรเนี่ยนะก็จงปกปักรักษาพวกหนูๆทุกคนให้มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์นะครับไม่เจ็บไม่ไข้ มีพลานามัยสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเรียนหนังสือเก่งก็แค่นี้ครับ
อย่าแบมือนะคะ เงยหน้าขึ้น นะคะเอามัธยมก่อนดีกว่าจะได้เป็นตัวอย่างให้น้องนะคะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเมื่อสักครู่เป็นการกล่าวอำลาของนายไกรรงค์
เดินเดินแล้วก็วนข้างหลังแล้วก็กลับที่เดิม
เสียมาศในโอกาสเกษียณอายุราชการ
คุณ
สกลประธานนักเรียนโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวัน เนื่องในโอกาสที่คุณลุงลงได้เกษียณอายุทางราชการ หนูขออวยหนูขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยคุ้มครองคุณลุงลงให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดี และมีความสุข ขอบคุณค่ะ
ครับในโอกาสที่ เกษียณอายุนะครับครบ 60 ปี ซึ่งวันนี้ก็มาปฏิบัติงานวันสุดท้าย
นะคะเราก็ได้ฟังไปแล้วนะบางทีก็พูดไม่ออก
แล้วก็เชิญชม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะทำแสดงมุทิตาจิต
ถึงจริงๆแล้วมันพูดไม่ได้
นะครับในวันที่
นะคะ
29 กันยายน 2558 นะครับ
เดี๋ยวให้มัธยมนะคะ ตั้งแต่แถวแรก
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ
นะพยายามจับ เดินมาค่ะเดินมาพร้อมกันเลยค่ะ
Subscribe ด้วยนะครับ